มันเอาแอนหอมออกอะเนาะ แล้วปู่เจิญมันเข้าไปอะ แอนหอมเอาปู่ออกอะ แล้วปู่เจิญมันเข้าไป มันมาเอาแอนหอมออกจากกลุ่มหมดอะ กลุ่มที่แอนหอมตั้งกลุ่มคนรักลุงป้าตั้งแต่ดูข่าว อุ้ย สุภาพจะใครวะ อุ้ย FC ไลฟ์สดอยู่เนี่ย ไปเอ้ย สุภาพ สุภาพ ซักผ้าอยู่ ผ้าว่าแห้งเตื้อ ผ้าว่าแล้วจะกะ เออ น้องแอนก็ใจแหละ แอนก็ไข่เอ้ย ไข่มาซอย แล้วแล้วกะ แอนแล้วแล้วกะ ไข่จำลองเหรอตั๋ว เพื่อนจ๋า ไข่ก่อน เดี๋ยวดูก่อนเด้อ เปลี่ยน เดี๋ยวดูก่อน FC จ๋า พูดเสียงดังเลย เออ เธอ <laughs> เมื่อวานฉันรู้แล้วเธอเป็นอย่างเธอแข็งแกร่ง <laughs> ฉันเลยเธอ
พูดกับ FC นะ โอ้ย ไปฮอด 100 บ้าน 1,000 บ้าน
เสียงดังใช่ไหมเพื่อน เราซักผ้าอยู่
ซักผ้าไหน
ซักผ้าโน่นเคี่ยงโน่น ไลฟ์สดอยู่ค่ะ เพื่อนมาหา เพื่อนมาหาค่ะ FC จ๋าไปดูนะคะ ค่ะ นางเอก
เออ เอานอนนี่สบาย
สบายจ้าเพื่อน เราก็เอาผ้าบังตรงนั้นบังตรงนี้อีก เวลานี้มันโล่ง เออ เนี่ยค่ะ เพื่อนรักมาเด้อค่ะ นี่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 นะคะ นางไม่เป็นอะไรหรอก เมื่อวาน FC ห่วงแทบตาย ฉันทำกับข้าว แล้วฉันบอกว่า ก็บอกว่าเธอลงไลฟ์ ฉันก็เข้าไปดูไลฟ์ นี่นี่ ทุกท่านจ๋าดูเด้อค่ะ โห นะคะ สวย ทนายสมเกียรติบอกว่า อู้ย อย่าไปป่าคนเดียว สวยด้วย <laughs> ทนายสมเกียรติว่าให้เธอ
แม่นบ่
นางก็สวยขึ้นทุกวันนะคะ FC จ๋านะคะ เขาว่าคนจะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยใจยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยสุนทาน ใช่บ้านโต ค่ะ นี่คือคนรักลุงแต้เด้อค่ะ FC จ๋า เฮาอู้เหนือนะคะ คนฮักลุงแต้บ่ตอแหลนะคะ นี่คือนางคนนี้นะคะ บ่ตอแหล บ่เห็นแก่เงินแก่ทอง บ่เห็นแก่อย่างสักอย่างนะคะ นี่คือนางนะคะ ขอบคุณ
เห็นอยู่แก่เงิน คำแลมเอามา 35 ล้าน
ใคร
เอามาได้ปะล่ะ 35
ยายจำลองค่ะ สวยเท่น่ารัก ทั้งสองคนเลยจ้ามาละ นางน่ารักนะ
ตำบักหุ่งบ่
ฮะ
เธอกินข้าวยังจันหอม
ยังเพื่อนทำไม
เอ้า ถามเบิ่งซื่อ
เออ เรากินกาแฟ ยังไม่ได้นึ่งข้าว
กินกาแฟแล้วไม่ได้กินข้าวเลยบ่ กินแต่กาแฟบ่
มันกินสายโน่นตัว เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องแอนซื้อของอยู่วันเกิดลูกสาวเขาอะ น้องแอนมาหา เนี่ยเอาผ้าบังเนี่ยตัวเนี่ยมันโล่งอะตรงนี้อะ มันไม่มีกระท่อมเนอะ กับข้าวกับปลา
อะไร อันนั้นไม่มีใครเช่าบ่
มันเป็นมอดมาก เราไปดูแล้วเพื่อน
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
เออ ไม่เท่าไหร่ก็อยู่ได้อยู่ เราไม่มีอะไรกลางวันเราก็กลางคืนเราก็เอาบังแล้วก็เราก็เปิดไฟหลับ เปิดไฟเราอยู่บ้านเราก็เปิดไฟมันเคยตัว
จ้ะ
อันนะ แล้วเพื่อนไลฟ์หรือว่าไง
ทำคลิป
ทำคลิป ค่ะเป็นห่วงนะคะ FC จ๋าค่ะนี่เพื่อนเพื่อนแอดหอมนางแกล่งนะคะ ไม่ต้องห่วงเยอะเด้อค่ะนางแกล่ง แล้วก็โดนบ่นด้วยนะว่าทีหลังอย่าไปคนเดียว
ก็ไปคนเดียวอยู่แล้ว
แล้วนะคะเนอะค่ะนางแกล่งนะคะนี่ค่ะ
ไปหากินข้าวก่อน
ค่ะ FC ทุกท่านกินข้าวใช่ไหมเพื่อน
ไปหากิน
อันนี้ไม่ไปหาหลานเลยนะเนี่ยรอบเนี้ย
อ๋อยังลำ
มัวแต่ทำอะไรนี่แหละ
นั่นใครนะอันเช่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้ตัวมีคนมาใช่ไหม
แม่นั่นบ่
แม่อะไร
แม่ตาบ่จ้ะ
แม่ตาอยู่นี่เพื่อนแม่ตาอยู่นี่แม่ตาอยู่นู่น
ใช่ เออแล้วเขาไปไหนวะเนี่ย
แม่ตาเหรอ ฉันชอบฟังมันอันนี้ชอบฟังปู่ฉันฟังทั้ง
ปูอันไหน
ปู่ฉันดีใจปู่นี่
อ๋อ
เออฉันสบายใจ ฉันฟังแล้วฉันสบายใจนี่นะคะ FC นะคะนี่คือความรักความห่วงใยที่เราทุกคนมีกัน เออแต่ก่อนมันเป็นสีตาแล้วมาเปลี่ยนเป็น
ก็นี่แหละปะซอ
จะนอนอยู่นี่
ฮะ ค่อยก็บ่ฮู้จักจักเป็นไผเนาะ เออ
พูดแล้วบัดเนี่ย
แล้วค่อยฮู้จัก
บอกแล้วบอกว่าให้คุยกับน้องต้นอ้อแต่วันนี้เดี๋ยวแม่โคมาจบ
พูดไม่เคลียร์จะชอบก็เลยไม่เข้าใจ
เจ้ากินหยัง
โอ้ผัด
กินอะไร
ผัด
สั่ง เดี๋ยว
ผัด
จัดให้ เอาข้าวหนูไปไหวเนี่ยเบียงหนูจากไหวอันปูกับยายแม่กล้วยเขาแม่กำลังสุกเลย
ไม่ไหวเราก็ใส่บาตรเลย
ฮะ
ใส่บาตรตอนเช้าก็ได้
แม่นบอก
เพราะหลวงพ่อเขามาอยู่ทุกวัน
โอ้เอาใส่บาตร เออ
กะเพรารวมมิตร
เขาบอกว่าอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านเอ๊ะให้ไปหาบ้าน
เอ๊ะใครเนาะ
ใครเนาะยายนี่ก็บอกกูเรื่องได้ปะเนี่ย
เอาเมื่อนั้นก็ยกไหให้ตั้งไหหนึ่งน้อง
เออบอกว่าคนให้เราคนให้ไหนก็จะพอรู้
แกก็ไม่รู้เนาะ
เราก็ได้ให้ค่อยน้องชายเราพูด
อันมื้อนั่นไปนวดอันไหโพ ให้พ่อกับน้องคนนี้ที่เจ้ามาเนี่ยน่ะ
ไม่เห็นกัน
เออก็เลยเห็นกันเอาเมื่อคืนน้องตั้มเขาไปกินข้าวเจ้
โอ้ไปกินโน่นแล้วไม่ได้กินละ
ฮะ นั่งน้ำกันได้แม่นบ่เจ้าชายอันนี้ก็บ่เป็นอย่างแม่นบ่
ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ว่าเผลอ
โอเค อัน ของหนูก็เอาผัดกะเพราคือกัน แต่บ่เอาไข่เด้อเอาธรรมดา
รวมนะ
จ้ะแล้วมีอะไรมั่งรวมน่ะ
มีทะเลมีหมึก
ไม่เอาปลาหมึก
เอาแต่กุ้งเหรอ
จ้ะ
FC เลี้ยงข้าว ป้านั้นกลับแล้วบ่ป้าตาน่ะ
บ่
เขาไปอยู่ไส
อยู่ข้างหลังมันบ่
ของอันพี่แดงใช่ไหม
แม่
อ๋อ ติดแมงทับพลู
หลังห้องหนูน่ะ หลังบ้านหนู หลังบ้านหลังที่หนูนอนเนี่ย
โอ้ บริการยายมึงดู
บริการ
เราหน้าเราไม่มีตีนกาได้ เพราะว่ายายเป็นคนชอบหัวเราะบ่อย คนยิ้มบ่อยเขาบอกว่ามีตีนกาเยอะ แม่นบ่ แม่นบ่
ข้อยกับหัวคือกันนะยาย เอาเจ้าหลอดบ่ ลิปเจ้ายังสิบ่แปะ
ยามีอยู่ ติดกระช่างให้ป้าซอล้างเอา
เอาไป อันไลฟ์อยู่บ่หั่น ไลฟ์สดอยู่บ่
ทำคลิป ทำคลิป
ทำคลิป
ยังเหลือ 6 นาที เหลือ
เอาทำไปทำไป
8 ก่อน
บ่สิคุยกัน
เจ็ดแล้ว
สิคุยกันเรื่องอัน เอาหมอลำกันได้ คุยกับน้องต้นอ้อแล้ว
เดี๋ยวให้อันจบซะก่อน เดี๋ยวค่อยคุย จบคลิปก่อน มาตั้งอาทิตย์หนึ่งเนาะ
หนูมาตั้งวันที่ 27 แล้ว
ไม่ จะอยู่อาทิตย์หนึ่งบ่ แล้วก็กลับมา
ฮอดวันที่ 25
แล้วทำไมต้องกลับ
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาอีก เที่ยวไปเที่ยวมา เดี๋ยวจะมานวด เดี๋ยวหนูนวดให้ ไปเอาหลานมานำเด้อ เขาไปนวดเทิงเฮาก็ได้
ให้แล้วก่อน
เออ เขาก็ปูเสื่อน้ำมันอยู่
เขาก็อยากให้หลานค่อยอันนี้
เดี๋ยวหนูเฮ็ดให้ หนูซอย ปู่ให้มาซอยคน บ่ได้เรียกร้องหยัง ถ้ายายสิให้ 12 บาท ก็จะไปใส่บาตรให้พระ
จ้ะ
หนูใส่บาตรแล้ว
จ้ะ
ไปช่วยคนไม่ได้เรียกร้องเงินทอง บ่ได้มาสร้างสถานการณ์ อยากมาช่วย
จ้ะ
ปู่ให้มา ปู่ให้มาเฮ็ดศาล ไปบอกฮอดพุ่นเด้ ปู่เฮา
ฮอด ไปดึงเอา ฮอดเฮือนพุ่นบ่
เออ น่ะ ตะกี้ตั้งแต่พญานาคว่าท่านได้สร้าง แต่ปู่เฮา ฝันว่าเด็กน้อยจูงมือน่ะ ลงไปในหลุมหม่องศาลนะ แล้วงูลอยอยู่เทิงฟ้าค่ะ แล้วก็มีอัน
ตรงนี้มันอันนั้นอยู่แล้ว ถึงอันนั้นก็มันก็เข็ดอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่มีใครมากล้ามาดอกสมัยก่อน
แม่นบ่ มาถึงหนูก็ไหว้ มาเฮ็ดถูกต้องเลย แต่ก็เปิดทางให้เพิ่นเด้
สมัยก่อนนะ คนมาซ่อนอยู่แถวงูง่ายนะ เข้าตัว เป็นลมไว้น้ำเบิด บ่ไปฮับเอาค้อยเจ้าน่ะ
ไปขึ้นเขาติ
โอ้ย ข้อยก็ไม่ได้ไปแล้ว ข้อยไม่ได้รถ ขอโทษ
ใส่เขาใดแม่ เจ้าขึ้นทาง
เขาภูเหล็กไฟ
แต่เจ้าไม่มีรถไปเลย
นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ เพิ่นจะมาเปิดนวดมาช่วยเหลือคนมาช่วยตรงที่หลังบ้านลุงนะ เพิ่นจะอยู่หลังบ้านลุงเด้อ ข้างๆ เนาะ
อยู่ข้างศาล มาสร้าง
FC มาเมื่อยก็มานวด เหมือนกับหมอหนุ่มสมัยนั้นเนาะ
อันนี้
แต่ว่าหมอหนุ่มไปแล้ว
หนูมีใบถูกต้อง
จ้ะ
ใบถูกต้อง
อันดับแรกก็ยายนี่แหละจะมาประเดิมก่อน
มาลอง มาลองแล้วบอกต่อ บอก
ไม่ ยายต้องประเดิม เพราะยายเป็นคนต้อง ใช่ อาวุโส
ฮัลโหล
แล้วก็ยายก็จะมาให้เจ้าฮั่งเจ้ารวย เจ้าฮั่งเจ้ามี
โอ้ย ขอบคุณหลาย สาธุ ขอธุๆ
จริง
จ้า ขอบคุณหลายๆ คุณแม่
เพราะยายไปดูดวงแล้ว เขาบอกว่าดวงก็ดูแม่น แต่ว่า
เบิ่งอยู่ มันมี เบิ่งคลิปอยู่ เบิ่งคลิปอยู่
คลิปที่ไปพุ้นนะ
แม่นแม่น
แต่มันถูกเลย
ไกลบ่
ฮะ
ไปไกลบ่
บ่ไกล เดี๋ยวไป เดี๋ยวพาต้นอ้อยพาไป ดีมากๆ
เมื่อไหร่น้องต้นอ้อมา
น้องต้นอ้อไปงานศพอาจารย์อยู่ อยู่อำนาจเจริญ
เด้
เดี๋ยวมา เมื่อคืนนี้
ให้นางมา มาลำถวาย
เดี๋ยวค่อยพาเขามา เดี๋ยวยายบอก
เฮ็ดให้แบบ เฮาบ่ต้อง
เฮ็ดให้อย่างดีๆ เลย
เฮาบ่ต้องเฮ็ดใหญ่คือคนรวย แต่เราทำด้วยจิตศรัทธา จ้า แม่นบ่ เฮา
ถูกค่ะ
ศรัทธา
จ้า
คนเราบางครั้งเฮ็ดบ่ถูกน่ะ ถึงเฮ็ดใหญ่มันก็บ่ได้เด้ยาย
แม่น
ทำให้ถูก ถึงบ่มีหลาย
ทำให้ถูกต้อง
ถึงบ่มีหลาย แต่
ดีมากเลย เพราะว่าหน้าเจ้าก็มีออร่าด้วยนะ หน้าเจ้า
แต่ ขอบคุณค่ะ
จริง
หนูก็มาจากความจริงใจ
เจ้าน่ะมาถูกแล้ว มาถูกที่เลย
จ้ะ
ให้ค่อยเนี่ยจะเป็นคนประเดิมให้เจ้าเลย
โอ้ย ขอบคุณหลายเด้อยาย จริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
จริง คันเจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปค่อยไปดูหมอนะเจ้า โห
อุ้ย
ขนลุก
หนูดูของเจ้าตลอด ตั้งแต่เจ้าขายตำบักหุ่งพุ้น
เออ แม่นอยู่
ข้อยเบิ่งเจ้ามาตลอด
ห้าวมาแล้วค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยาย
อันนี้ของคุณยายรอง
จ้า ขอบคุณ อู้ย ปลาโซก็ได้ ขอบคุณค่ะ จบแค่นี้ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้ประจำบ้าน
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ